สวัสดีค่ะ หาเงินง่ายๆได้แค่ปลายนิ้วมาแล้ว วันนี้ค่ะจะพาเพื่อนๆไปหาเงินเข้ากระเป๋า PayPal นะคะ กับแอปนี้เลยค่ะ Cash Giraffe นั่นเองค่ะ ก็เป็นแอปหาเงินยูโรนะคะ แต่ว่าตอนถอนนั้นถอนเป็นเงิน USD นั่นเองค่ะอ่ะ เราเข้าสู่แอปพลิเคชันกันเลยนะคะ วันนี้มาถอนให้เพื่อนๆดูด้วยแหละ เอาละค่ะ เข้าสู่แอปพลิเคชันกันแล้วล่ะนะคะ ตอนนี้ปูมีคะแนนนะคะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย คะแนนค่ะ หรือเพชรนะคะ แล้วก็เมื่อเพื่อนๆเข้ามาในแอปพลิเคชันนะ ก็จะเจอหน้าแรกค่ะ เป็นหน้าที่เขาเสนอแอปให้เราดาวน์โหลดเพิ่มนั่นเองแหละนะคะ มีหลายแอปนะ แล้วก็เพื่อนๆนั้นสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะก็ให้เลือกอันที่คะแนนเยอะๆนะต่อนาทีค่ะ สามารถเลื่อนขึ้นดูได้นะ ใครที่สมัครใหม่ๆครั้งแรกวันแรกนะ แล้วก็เห็นมีแอปพลิเคชันเสนอแค่ตัวเดียวนะคะ ตรงนี้ปูแนะนำว่าให้โหลดตัวนั้นมาก่อนค่ะ แล้ววันถัดไปเขาถึงจะมีแอปพลิเคชันอื่นๆเสนอเข้ามานั่นเองแหละนะคะ หรือไม่ก็อาจจะไม่ดาวน์โหลดลองดูค้างไว้สักคืนหนึ่งวันหนึ่งนะ แล้วพรุ่งนี้ค่อยกลับมาดูใหม่นั่นเองค่ะ อ่ะ My App มีแอปอะไรบ้างที่ปูโหลดนะคะ ตอนนี้ปูมีแอปทั้งหมดนะคะ ที่โหลดมาแล้วก็คือ สาม แอปค่ะ เกมทั้งนั้นเลยนะ อ่ะ ทีนี้เราไปดูที่คะแนนค่ะ ปุ่มคะแนนมุมซ้าย เขาก็เวลาคลิกเข้ามานะ เขาก็จะแสดงยอดรายรับ หรือว่าการรับประวัติการรับคะแนนของเรานะคะ ว่าเราได้รับจากใครบ้างนั่นเองค่ะ แสดงวันเดือนปีด้วยนะคะ อ่ะ นี่ก็คือประวัติการรับของเรานะ แล้วก็ประวัติการถอนของเรานะ ก็จะอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ อ่ะ ถอยกลับ ทีนี้เราไปที่หน้าโปรไฟล์ค่ะ หน้าโปรไฟล์ตรงนี้นะคะ ก็จะมีอีเมลของเราที่เราใช้ลงทะเบียนค่ะ หรือว่าลงชื่อเข้าใช้นะคะ แล้วก็มีโปรแกรมการเชิญเพื่อนตรงนี้ค่ะ ถ้าใครสนใจแอปนี้นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ตามลิงก์นะ เดี๋ยวปูจะวางไว้ให้ค่ะ อ่ะ ทีนี้เราก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะนะคะ ก็แค่เป็นแอปทำตามข้อเสนอนะคะ ก็คือโหลดแอปเพิ่มเล่นเกมนั่นเองแหละนะคะ เราไปถอนกันดีกว่าค่ะ คลิกที่ Payout นะคะ ตอนนี้ยอดของปูก็คือ สามหมื่น กว่าๆเนาะ ก็จะถอนได้ที่ สอง ดอลลาร์นะคะ ก็คือใช้เพชร ใช้เหรียญหรือว่าคะแนนนะคะ ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบหก เพชรนั่นเองค่ะ คลิกเลยตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้นะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะ ถ้าใครสมัครใหม่ยังไม่เคยถอนเงินเลยล่ะนะคะ ขั้นตอนแรกเขาจะให้เราเซลฟี่ใบหน้านะ ก็ทำตามขั้นตอนของเขาละค่ะ แต่ถ้าใครเซลฟี่ผ่านแล้ว การถอนครั้งต่อไปก็จะประมาณนี้ จะไม่มีเซลฟี่อีกแล้ว เวลาเรากดเงินนะคะ เขาก็จะถามเราว่าเราต้องการถอนเงินจำนวนนี้จริงหรือไม่อะไรประมาณนั้นนะคะ ถ้าเราอยากจะถอนนะคะ ก็คลิกคำว่า confirm ค่ะ อ่า การถอนก็เสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ เจ็ด วันทำการ ตรงนี้เป็นข้อความที่เขาบอกเรานะ แต่จริงๆแล้วนะคะ การจ่ายของค่ายนี้นั้นเขาจ่ายให้ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองค่ะ อ่ะ คลิกโอเค และถ้าช่วงเวลาไหนเงินเข้านะคะ เดี๋ยวปูมาโพสต์บอกหน้าเพจหน้าช่องอีกทีค่ะ คอยติดตามกันด้วยนะ เอาเป็นว่าแอป Cash Giraffe ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครดูจบแล้วมีข้อสงสัยประการใดหรือว่าอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ก็ฝากข้อความไว้เหมือนเดิมนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ปูด้วยค่ะ กับ สาม ช่องทางนะคะ นั่นก็คือ Facebook Fanpage YouTube Channel แล้วก็ Twitch ค่ะ SpS Channel ฝากด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมวิดีโอนี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ